สวัสดีค่ะ ชาวกองวันศุกร์ยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการช่อง Big boutoo Tarot เล่าเรื่องผ่านไพ่กับ topic ที่ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวกองวันศุกร์นะคะ ก็เราจะใช้ไพ่น้องสเปลในการอ่านไพ่ครั้งนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Angel Answer เอ่อว่าท่านจะมีอะไรแนะนำกับชาวกองวันศุกร์บ้าง การอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านโดยรวม ก็ไม่ต้องไปอินอะไรมากมาย ชมเพื่อความบันเทิง ไม่ต้องไปจริงจัง ก็ไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวเนาะ นี่เป็นการดูโดยรวมก็ เอ่อ เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานเป็นแนวทางแล้วกัน แล้วก็นี่ก็ได้สับไพ่แจกไพ่ตั้งไว้แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็มาดูกันเลยเนาะสำหรับชาวกองวันศุกร์ ชาวกองวันศุกร์เนี่ย ช่วงนี้จะมีอารมณ์ที่ลังเล หลายๆเรื่องเข้ามา จะมีอารมณ์ลังเลการตัดสินใจที่แน่นอน ไม่แน่นอน เอาบ้างไม่เอาบ้าง จะมีความสับสนว่าจะทำยังไงดีนออะไรดีนอ ก็ลองปรึกษาผู้ใหญ่ดูนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เออ ไม่ใช่ จะมีอะไรที่ ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย หรือกำลังจะเกิดเนี่ย หรือเราตัดสินใจไม่ถูกว่ามันจะทำยังไงต่อไปดี ลองปรึกษาผู้ใหญ่ดูค่ะ แล้วก็ปรึกษาคนในครอบครัวดูนะคะ สำหรับชาวกองวันศุกร์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม และจะมีเรื่อง เอ่อ เก่าๆที่มันคาราคาซัง ที่มันไม่ เอ่อ ชัดเจนหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆก็ตาม หรือเรื่องเกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังไม่ชัดเจน มันยังคาราคาซังเนี่ย มันจะจบลงแล้วมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ หรือมันต้องมีการเลือก หรือถูกบังคับให้จบลงเนี่ย แล้วก็มันจะมีอะไรที่ต้องเลือกอะว่าต้องทำยังไง แต่มันอย่างหนึ่งเนี่ย คือมันจะต้องมีเหตุการณ์เนี่ย เรื่องหนึ่งจบลง แล้วก็เรื่องหนึ่งเริ่มต้นขึ้นใหม่ อ่า แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ อืม ที่ตามน้องไพ่เขาก็บอกมาเนาะ ก็ระวังสำหรับคนที่มีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้านเนาะ ก็ให้ระวังสักนิดนึง ระวังเป็นหวัดละช่วงนี้มันฝนตกหนัก ระวังไม่สบาย ต้องพาไปหาหมออะไรประมาณเนี้ยค่ะ หรือว่าเราไปงานที่เป็นสีดำอย่างเงี้ย อ่า ก็ให้ ใส่เครื่องรางของขลังไปสักนิดนึงนะ ชาวกองวันศุกร์ในเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูเรื่องงานกันบ้าง เรื่องงานของคุณเนี่ยคุณจะมีความลังเลมากเลย จะมีการตัดสินใจว่าจะลาออกดีหรือถูกบังคับให้ออก เอ่อมันจะมีเกิดขึ้นสองอย่างแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณเนี่ยถ้าเกิดโดนเอ่อเรียกว่าถูกถูกบังคับให้ออกแต่ไม่ได้โดนไล่ออกนะ อาจจะแบบมีเหตุจำเป็นที่ต้องออกจากงานเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มต้นทำงานใหม่เนี่ยคุณมีความลังเลมากเลยว่าคุณจะทำอะไรดีแต่คุณรู้ไหมในตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างเยอะมากเลยที่อยู่ในตัวคุณคุณนึกไม่ถึงเลยว่าคุณจะทำได้แล้วก็ทำมันได้ดีด้วยอ่ะ ในเรื่องการงานนะคะจะมีอาจจะต้องคุณอาจจะลาออกหรือถูกบังคับให้ออกหรืออะไรมีเหตุที่ต้องเปลี่ยนงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีการเริ่มต้นงานใหม่เนี่ย เอ่อคุณคิดว่า คุณจะทำไม่ได้เนี่ยคุณทำได้นะคะ The Magician นี้ออกมาเขาบอกว่ามีศักยภาพหลายอย่างคุณสามารถทำงานเอ่อคุณจบอย่างหนึ่งเนี่ยแต่คุณไม่ได้ทำงานตามที่คุณได้เรียนมาหรือศึกษามาเนี่ยคุณจะทำงานที่ฉีกฉีกออกไปเลยเพราะคุณมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณอีกเยอะเลยค่ะ ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้อย่างเช่นคุณทำงานประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการบริหารบัญชีหรืออะไรก็ตามแต่เชื่อไหมคุณสามารถเปิดร้านอาหารได้ออกมาทำด้วยตัวคุณเองเนี่ยเปิดร้านอาหารแต่คุณคิดว่าในใจคุณลึกๆเนี่ยคุณ ไม่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วก็คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองไงคะไม่มีความมั่นใจในตัวเองมีความโลเลสงสัยว่าเอ๊ะ กูทำได้เปล่าวะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพมากเลยแต่มันยังซ่อนอยู่ข้างในมันยังไม่ถึงเวลาจุดที่จะออกมาใช้แต่เมื่อมีเหตุจำเป็นที่มันต้องขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถใช้ศักยภาพใช้ความสามารถที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณเนี่ยดึงออกมาใช้ได้อะคุณจะเก่งกว่าที่คุณคิดอีกเลยอ่ะเนี่ยไพ่กองนี้เป็นหมอดูยังได้เลยอ่ะเพราะมีทั้งเอ่อดูสิราชินีพระจันทร์แล้วมีทั้ง The Magician อ่ะมันเป็นไพ่ถึงการหยั่งรู้อ่ะ ไพ่ถึงทักษะต่างๆอ่ะคุณ create งานต่างๆได้คุณสามารถทำอะไรได้มากอีกเยอะ มากกว่าที่ตัวคุณรู้อีกด้วยซ้ำอ่ะ คุณเก่งอ่ะอืมคุณเก่งเลยอ่ะเนี่ยบอกให้ แล้วก็เรื่องการงานนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ เอ่อแล้วคุณไม่ต้องกลัวเลยให้คุณมั่นใจในตัวเองเนี่ยตัวคุณจะจะไม่มีความมั่นใจเนี่ยลังเลสงสัยว่าตัวเองจะทำได้ไหมในงานใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องคิดหลายๆเรื่องทั้งเรื่องลงทุนเรื่องอะไรหลายๆอย่างแต่มันเป็นไปได้อยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวถึงเวลาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ คุณจะไหลลื่นมันไปได้ขอให้คุณเชื่อตัวเองแล้วมั่นใจในตัวคุณเองคุณไม่ต้องลังเลหรือ เอ่อ สับสนในตัวคุณเองเลยเรื่องการงานนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ย จบแล้วก็เพื่อที่จะเริ่มต้นได้ดีอะค่ะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ย คุณคิดมาก เอ่อ คิดเองว่า คุณจะหาเงินมาจากไหน ว่าจะต้องทำยังไง แต่ในนี้บอกว่าคุณถึงจะจบงานเก่าไปแล้ว หรือว่าลาออกจากงานหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณก็ยังมีความมั่นคง เอ่อ เรื่องเงินหรือเก็บเงินไว้อยู่บ้าง คุณก็เอาออกมาใช้หรือมาลงทุนได้ คุณมีความสามารถทำได้ เอ่อ เรื่องการเงินนะคะ คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี คุณมีปัญญาอยู่แล้วอ่ะ คุณรู้ว่าคุณจะทำยังไงอะค่ะ เนี่ยค่ะ คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำยังไงในการบริหารเรื่องการเงินว่าจะหาเงินมาจากไหน ใหม่ๆคุณอาจจะเครียด อ่า เดือนเนี่ย เดือนตุลาเนี่ย คุณอาจจะเครียดว่าต้องไง สุดท้ายคุณก็มีทางออกว่าคุณต้องทำยังไงอะค่ะ อาจจะเป็นการหยิบยืมหรือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรืออะไรก็ตามเนี่ย เรื่องการเงินในการที่จะทำงานใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นหมอดูคุณยังดูได้เลยเนี่ย คุณมีเซนส์เนี่ย อืม หรือเงินที่คุณเคยสะสมมานาน อะไรอย่างเงี้ย ที่เก็บไว้มานาน ก็คงได้เอาออกมาใช้เรื่องการเงินนะคะ แล้วส่วนเรื่องสุขภาพก็ อืม ดูแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยที่เพิ่งผ่านการเจ็บไข้ได้ป่วยมา มันจะค่อยๆฟื้นฟูทำให้คุณดีขึ้น เอ่อ ใช่ มันจะค่อยๆฟื้นฟูทำให้ เอ่อ ร่างกายคุณจะฟื้นฟูด้วย เอ่อ ตัวคุณเอง แต่ใจคุณเนี่ยต้องสงบ อย่าคิดมาก อย่าคิดเกินเหตุ อย่า กลัวอะไร มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดหรอกนะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่มันขึ้นมา คุณมีทางออกเสมอ คุณมีที่ไป คุณประตูปิดแล้วหน้าต่างยังเปิดอยู่ค่ะ ประตูหน้าปิด ประตูหลังก็ยังเปิดอยู่ค่ะ คุณมีทางไปได้ คุณไม่ต้องกลัวเลย คุณมีทางไปได้ คุณคิดว่าคุณลอยเคว้งคว้างเนี่ย จริงๆไม่ใช่เลย เอ่อ คุณไม่ได้ลอยเคว้งเคว้งคว้างนะคะ ค่ะ คุณก็ เอ่อ คิดมาก คุณอย่าคิดมาก คุณไปได้อะค่ะ เนี่ย ไพ่ความมั่นคงก็ขึ้นมา นี่ก็มั่นคง นี่ก็เริ่มต้นได้สวย แล้วคุณยังมีศักยภาพ โอ้ย คุณเป็นคนเก่ง ไพ่ดีๆขึ้นมาหมดเลย เพียงแต่ว่า มันเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องงานแค่นั้นเอง คุณจงเชื่อมั่นตัวคุณเองนะว่าคุณสุดยอดมาก คุณมีศักยภาพแล้วคุณทำได้ ไม่ใช่ทำได้หลายอย่าง เอ้ย ไม่ใช่ทำ พูดผิด ไม่ใช่ทำได้แค่อย่างเดียว คุณสามารถทำได้ ได้หลายๆอย่าง มากเกินกว่าที่คุณคิดอีก ที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณน่ะ เมื่อคุณดึงออกมาใช้แล้วคุณจะงง เฮ้ย กูทำได้ไงวะ แล้วทำได้ดีด้วย บอกให้ ค่ะ ก็ดู งานเงินสุขภาพ โอเค แล้วก็ทีนี้ดูเรื่องความรัก อืม ต่อให้คุณเนี่ย ถ้าคุณมี คนรักอยู่แล้วนะ อาจจะมีปากเสียงนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ทิ้งคุณไปหรอกค่ะ อาจจะ ห่างกันนิดนึงเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันสงบแล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ ยังไงยังไงอ่ะ เขาก็ไม่ทิ้งคุณหรอกค่ะ สำหรับคนวันศุกร์ ถ้าคุณอาจจะมีปากเสียงกับคู่รักของคุณบ้างเนี่ย ก็ ก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมอะค่ะ คือก็ตามประสาลิ้นกับฟันอะไรอย่างนั้นนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องความรักเนาะ ก็ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อน เอ่อ ก็สรุปว่าคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ คุณ วันศุกร์จะมีการ เปลี่ยนแปลง ก็ให้คุณดูแลผู้ใหญ่ให้ดีเนาะ เอ่อ ไม่สบายก็พาไปหาหมอ ก็ระวังท่านเป็นหวัดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องการงานคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มันมีจบแล้วก็มันมีการเริ่มต้นหรือว่าการเปลี่ยนงาน จงมั่นใจตัวเอง อย่าลังเล อย่าลังเลแล้วก็สงสัยตัวเองอีกเลย คุณน่ะเป็นคนเก่ง เนี่ย คุณเป็นคนเก่ง คุณทำได้มากกว่าที่คุณคิดอีก แล้วไม่ใช่ทำได้อย่างเดียว คุณทำได้หลายๆอย่าง และสามารถทำได้หลายๆอย่างพร้อมกันได้ด้วยค่ะ แล้วเรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่แค่นั้นเองนะ ความรักก็อาจจะมีปากเสียงนิดหน่อยบ้าง ก็อาจจะช่วงที่มีปากเสียงก็ต่างคนต่างอยู่สักพักนึง แล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ สำหรับคนโสดก็อาจจะได้เจอคู่ที่ถูกใจนะคะ แต่ก็ต้องรอไปนิดนึงก่อนเนาะ ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยก็ระวังปากเสียงกันนิดนึง เอ่อ เอาใจเขาหน่อย ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายอะเนาะ เพราะช่วงเนี้ยเขาจะมีอารมณ์แปรปรวนสับสน เพราะมันมีเรื่องราวเรื่องการงานเรื่องอะไรเข้ามา แต่ทุกอย่างก็ เอาอยู่ จัดการได้ จัดการได้ค่ะ แต่คุณต้องนิ่ง อย่าลังเลแล้วก็สงสัยเลยว่า คุณทำได้ไม่ได้ ให้ คุณทำได้ค่ะ ค่ะ คุณอย่าลังเลแล้วก็สงสัยหรือว่าอย่าดูถูกตัวเองนะ คุณเป็นคนเก่งกว่าที่คุณคิดอีกค่ะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูไพ่ นี่เห็นไหม ไพ่ เอ่อ คุณได้ King of Cup คุณเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ได้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ย เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แล้วเป็นคนจิตใจอ่อนโยน มีเมตตา กับเพื่อนร่วมโลกเสมออะไรประมาณเนี้ย สิ่งดีๆก็จะมา หาคุณค่ะ เอ่อ พลังงานในตัวคุณดีอยู่แล้ว คุณเป็นคนจิตใจอ่อนโยน มีเมตตา แล้วก็เราก็มาดูไพ่แนะนำกันเนาะ Angel Answer เอ่อ ท่านจะว่าอะไร Within the next few months โอ้ สิ่งดีๆจะคือเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า สิ่งที่คุณเคยขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณเคยภาวนาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือความดีที่คุณทำไว้เนี่ย อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย within within the next few months มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ค่ะ จบค่ะสำหรับชาวกองวันศุกร์นะคะ จงเชื่อมั่นตัวเองค่ะ ว่าคุณมีศักยภาพที่ทำได้ เรื่องบางเรื่องมันก็ต้องจบลงแล้วเรื่องใหม่มันก็ขึ้นมา ก็ ระวังเรื่องสุขภาพคนในบ้าน หน่อยเนาะคุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณทำได้ ก็ โชคดีนะคะ ชาววันศุกร์ อืม แค่นี้ค่ะ ก็เป็นการอ่านโดยรวมเนาะอย่าไปซีเรียส อย่าไปจริงจังกับมัน ก็อย่าไปอินกับมันมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ